รัฐบาลอินโดนะฮะทางการอินโด ได้ทำการจับกุม คุณชวลิตหรือแป้ง ได้ที่ลังกาวี ได้ที่บาหลี แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้ก็จะ ไปประสานเพื่อรับตัวที่จาการ์ตา สืบเนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้ สั่งการให้กระทรวงยุติธรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก็กระทรวงต่างประเทศ ได้ติดตามเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิด และเมื่อใน สองวันวัน ศุกร์วันเสาร์ท่านก็ให้ผมบินไปที่อินโดนีเซียเพื่อไปประสานกับทางการ อินโดนีเซีย พร้อมกับมีข้าการของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าการของกระทรวงยุติธรรมโดยกรมราชทัณฑ์ปปส และก็ท่านอธิบดี ดี เอส ไอ และที่สำคัญท่านนายกได้มอบท่านที่ปรึกษานายกพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก ซึ่งมี มีความเชี่ยวชาญ ทางต่างประเทศเนื่องจากแป้งนาโนดเนี่ย ได้พอได้หนีจากประเทศไทย ได้ไปปลอมพาสปอร์ตเป็นคนอาเจะ และเข้าไปอยู่ในอินโดนีเซีย แต่อยู่แบบระมัดระวัง โดยเฉพาะอยู่หลักใหญ่ๆก็อยู่ที่เมดาน อยู่ที่บาหลีแล้วก็อยู่หลายๆแห่ง และทางรัฐบาลอินโดโดยเฉพาะ ทางตำรวจอินโดก็ได้ ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง จนกระทั่ง เมื่อเช้า ได้มีการจับกุม ตัวได้นะฮะที่บาหลี และเมื่อสักครู่นี้ก็ได้วิดีโอคอลมากับผม ให้ผมได้สอบปากคำแป้งก็ยืนยันว่าเป็นแป้งจริงนะ ก็รายละเอียด มากกว่านี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจ ภูธรภาคเก้าตั้งแต่ผบ.ลงไป แล้วก็ ทางกระทรวงยุติธรรมก็ได้ตั้งอธิบดี ดี เอส ไอ ปปส แล้วก็กรมราชทัณฑ์ เราก็ได้เกาะติดมาโดยตลอด จนกระทั่ง ได้เบาะแส ที่สำคัญอย่างยิ่ง คือหลังจากได้ตัวอาจจะได้เครือข่ายองค์กรอาชญากรรมที่เกี่ยวกับยาเสพติด ที่เราไปสืบมานะฮะ งานนี้เป็นการร่วมมือกันโดยเฉพาะกระทรวงต่างประเทศก็ได้เป็นผู้ประสานงาน
ท่านตรีคะลักษณะของการเข้าไปอยู่ของเสี่ยแป้งเนี่ยค่ะคือตั้งแต่ มีการ ตรวจแล้วก็ของของทางไทยเนี่ยที่ที่ภาคใต้เนี่ยเขาก็ไปแฝงอยู่ที่นู่น เขามีคนที่ที่
ก็ เราเราเราตามเราตามมาตลอดนะฮะ เราก็ตามโดยเฉพาะเกาะติดคนที่บินไปหาเขา อ่าซึ่งซึ่งมีหลายคน
ค่ะ
ก็รายละเอียดขอให้เป็นเรื่องของ การสืบสวนสอบสวนเดี๋ยวขอให้นำตัวมาแล้วก็จะมีข้อมูลมากกว่านี้
คนที่ไปหานี่เป็นใคร
จะสั่งรับตัววันพรุ่งนี้แล้วก็กลับมาในวันพรุ่งนี้เลยไหมคะ
อ่า ขั้นตอน ก็เดี๋ยวขอว่าอินโดนีเซียจะมีขั้นตอนของกฎหมายไหมเนื่องจากว่าเขา ได้ถือหนังสือเดินทาง ของ เอ่อที่ปลอมส่วนใหญ่เวลาจับกุมตัวเขาอาจจะเคยถูก จับกุมหลายครั้งเหมือนกันถูกตำรวจตรวจเขาก็แสดงเป็นคนใบ้เพราะเขาไม่สามารถพูดภาษา อินโดได้อะไรเงี้ยนะครับ
ลักษณะของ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 เสี่ยแป้งเนี่ยค่ะที่ไปพบเนี่ยคือเขามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า อยู่อาศัยในลักษณะยังไงคะ
การการสืบ การสืบสวนเริ่มมาจาก ของไทย
ค่ะ
นะแล้วก็เพียงแต่เราเพิ่งไปบอกให้ ทางอินโดได้รับทราบและต้องยอมรับความสามารถของตำรวจอินโดนะครับพอหลังจากเขาได้รับทราบแล้ว จากที่ ตัวผมเองก็ไปอยู่ในนั้นมาสองสามวัน ดูเทคนิควิธีการสืบสวนก็สอบสวนเขาเป็นมืออาชีพนะฮะ ก็ เขาก็บอกให้มั่นใจว่าเขารู้เรื่องนี้ มันเป็นการเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเขาจะทำให้เต็มที่ ก็เลยจนมาถึง การประสานงานครั้งนี้โดยเฉพาะช่วงหลังๆเรากับอินโดนีเซียมีการประสานงานเรื่องนักค้ายาเสพติดรายสำคัญด้วยกันเราก็เป็นความร่วมมือที่ดี
พบว่ามีการช่วยเหลือในการหลบหนีออกนอกประเทศไหมคะ
เดี๋ยวขอให้จับ ให้เอาตัวมาสอบสวนก่อน
ที่บอกว่าคนบินไปหานี่คือใครคะ
อ๋อก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิง
อืม
ผู้หญิง
อ่าผู้หญิงไปหาเขา
เป็นคนในครอบครัวหรือเปล่าคะ
เอ่อ อาจจะเป็น อาจจะขอให้สอบเป็นผู้หญิงหลายคนนะฮะไปไปไป
แต่ว่าพบว่าคนในครอบครัวเนี่ยก็มีส่วนที่ที่จะจะช่วยเขาแล้วก็อำนวยความสะดวกให้เขาไหมคะ
อ่าที่ที่ดูไม่ได้ไม่ได้ครอบครัวมันโยงมากับการจับ คนอินโดไปเรียกค่าไถ่ด้วยไง
อืม
เมื่อเร็วๆนี้นะครับ
เป็นขบวน
อ่าก็ขอขอให้ให้ให้ทำการสอบสวนแล้วก็เรื่องนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภาคเก้านะฮะพลตำรวจโทปิยวัฒน์หรือรักษาการผบตรหรือก็รอง ตำรวจเขาก็ทำงานเต็มที่เรา หลังจาก เราฟ้าน้ำเหลวในการปิดล้อมเขาเราก็ได้ติดตามเพราะว่า ต้องยอมรับว่าเขาเป็นมืออาชีพนะ ตำรวจอินโดยังบอกว่านี่คือมืออาชีพที่แท้จริงนะครับ
เจ้ากำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยของเราเนี่ยคือถ้านับระยะเวลาแล้วเนี่ยคือใช้เวลา กี่เดือนกี่วันอะไรยังไงไหมคะรัฐมนตรีขยายนิดนึงค่ะเพราะว่า
คือ คือต้องต้องตหนีมาพอเรารู้ ว่าเขาออกจากประเทศไปแล้วนะเขาอาจจะออกทางเรือไปแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวเราต้องดูความรับสารภาพเขา เราเราก็เลยหลังจากนั้นเราก็ต้องรู้ว่า เขามีความสามารถเป็นมืออาชีพเราก็ได้จัดชุดขึ้นมาเฉพาะโดยเฉพาะกระทรวงยุติธรรมเราก็ได้ตั้งคณะขึ้นมา มีอธิบดี ดี เอส ไอ มีราชทัณฑ์มีปปส และก็มีคณะของตำรวจ เป็นชุดเล็กๆส่วนในนามของผู้บังคับบัญชาตำรวจเนี่ยก็ติดตามโดยตลอดนะครับ จน จนก็ต้องขอบคุณทางตำรวจที่ จับไม่ปล่อยแล้วก็ฝังตัวอยู่ตลอดและที่สำคัญคือนำจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนำไปสู่พอเช็คการเดินทางก็อ๋อ ทำไมต้องไป เมดานอะไรเงี้ย จึงประกอบกับข้อมูลที่เรามีอยู่จึง
จังหวะที่ไปจับเนี่ยเขามี
จึง
safe house หรืออยู่ยังไงครับท่าน
จับที่บาหลีเขาเพิ่งบินไปเที่ยวบาหลี
เอาบินไปเที่ยว
ไปเที่ยว
อ่าเขาปกติเขาพำนักอยู่เมดาน
อืม
แล้วเขาทำอะไรอยู่ที่เมดาน
เขามีคอนโดใหญ่ ก็อาจจะ ในเบื้องต้นขอสอบสวนเขาก่อน
แสดงว่ามีเส้นทางการเงินที่เขาส่งไปให้เขาตลอด
นะครับ อ่าขอให้มีการขยายผลก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่ามัน
เอกสารที่เขาใช้นี่ปลอมจากที่นี่หรือว่าที่อินโด
เอ่อ เป็นเนี่ยนี่คือนี่ตัวอย่างครับนะฮะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยนี่คือที่เขาจับแล้วก็ส่งมา
โชว์นิดนึงก็ได้ค่ะเพราะว่า
เนี่ยเนี่ย
เราก็ตามตัวเขามานานแล้ว
เนี่ยเนี่ย เนี่ยบัตรประชาชนเนี่ย
ท่านตีกล้องให้กล้องกล้องก็ได้ค่ะค่ะโชว์
หน้าตาล่าสุดเป็นยังไง
โชว์
โชว์โชว์นิดนึงค่ะ
เดี๋ยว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 อาจจะมีการ
อ๋อโอเค
อ่า
สื่อสารนะ นะนี่นี่ตอนจับกลุ่ม
ค่ะท่านตีคะคือเสียแป้ง
แต่ได้คุยได้คุยกับแป้งด้วยตัวเองแล้ว
เขาเขาได้พูดอะไรไหมคะท่านตี
เขา เขาได้พูดอะไรไหมคะ
เขา ก็ ยอมรับ ว่า เเขาจนมุมแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เพียงเพียงเราก็บอกว่าเราขอให้เขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม รับรองเรื่องความปลอดภัยครับนะฮะ
แสดงว่าเจ้าตัวเขาก็เตรียมเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วว่า
เขาเขาไม่เคยเตรียมตัวว่าถูกจับได้
รู้ตัวว่า แต่เขา
เพราะเขาคิดว่าเขา เป็นยุคที่เขาปลอดภัยที่สุด เขาก็เลยเลยไปเที่ยวไง
อ่า
นะฮะ ถ้าเขาไม่ปลอดภัยที่สุดเขาจะอยู่ในในห้องนะ
อ๋อคือเจ้า
ครับ
เพราะอะไรถึงคิดว่ายุคที่ปลอดภัย
ตัวคือไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่บาหลีไปเที่ยวที่บาหลีแล้ว
ที่สุด
ก่อน
ก็ไปทะเลาะกับ ที่เราพบก็ไปทะเลาะกับผู้หญิง ของคนอินโด แล้วก็ทำร้ายร่างกาย จึงจึงเป็นที่มานะ
ค่ะ นั่นติค่ะย้อนไปนิดนึงก่อนหน้านั้นที่อ่าเราตามตัวเขาเสียแป้งอย่างแบบอย่างแบบอย่างเข้มงวดเนี่ยที่เขามีการใช้ฉากหลังว่าเป็นแบบต้นปาล์มต้นอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นเนี่ยเรายังเดาออกไหมคะว่า เขาอยู่ที่ไหน หรือพื้นที่ไหนในไทยหรือเปล่า
ตอนนั้นก็มีสงสัยในประเทศเพื่อนบ้านฉะนั้น
อืม
แต่ว่าเราไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นที่ที่ไหนส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วก็มีเราก็ให้ผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ภาคใต้ นะฮะ ส่วนจะเป็นภาคไหนอีกทีนึงนะครับ
แล้วเสี่ยแป้งเล่าไปถึงเล่าไปถึงว่า
จากเรา ยังยังไม่ยังไม่ได้สอบเพียงแต่คุยเมื่อสักครู่เนี่ย คุยก็ เดี๋ยวทางการอินโดจะนำตัวไปที่ จาการ์ตาแล้วเราก็จะไปเจอเขาที่จาการ์ตา ก็ต้องขอบคุณท่านที่ปรึกษานายกพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กด้วยท่านนายกได้ ใช้ให้มาทำงานเรื่องนี้ กับ เนื่องจากว่าท่านมีความเชี่ยวชาญเคยไปทำงานที่อาเจอยู่ด้วยนะครับ
ท่านจิจะจะจะไปรับตัวเสี่ยแป้งมาเองเลยไหมคะ
ผมเพิ่งกลับมา กลับมาก่อนจับนะ
อืม
ไปไปประสานงาน ก็ก็คงจะต้องไป
อืม
นะครับ
เดินทางไปวันไหนคะท่านจิ
เอ่อน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวบอก